สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ รายการวัฒนธรรมและความบันเทิงเต็มรูปแบบครับ
ช่วงภูมิปัญญาไทยวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความงามในอุดมคติของไทยครับ
ครับผม
เรียกว่าถูกถ่ายทอดออกมาผ่านวรรณคดีไทยหลายๆเรื่อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งกายและก็การแต่งหน้าครับซึ่งยังคงเอกลักษณ์มาจนถึงปัจจุบันครับ
นางรำนะครับ
ครับ
จะต้องแต่งหน้าขาว
อืม
ทำไมต้องหน้าขาว
แสดงว่าวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องของ
การแต่งหน้า
แต่งหน้าของนางรำ
นางรำ
ตัวนางต่างๆในวรรณคดี
ทำไมต้องต้องหน้าขาวเลย
เออเพราะอะไรนะต้องถามผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ใช่ไหม
เออ ครับผมคุณพระเชี่ยวนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้าโขนพระราชทานนะครับอาจารย์มนตรีวัดละเอียดเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีบางคนเนี่ยเห็นอาจารย์นี่หรือว่าเรียกว่า ครูขวดอาจารย์ขวด
ครับ
ครับ
นะครับผม
ถามอาจารย์แล้วครับทำไมถึงมีความเชื่อว่าหน้าขาวแล้วสวยที่มาอย่างไรครับ
จริงๆมันเป็นหน้าในอุดมคติของคนสมัยก่อนมันเป็นเรื่องของเทวดานางฟ้าที่เขาคิดว่า
เทพนางฟ้า
ทุกคนจะต้องเอ่อผิวจะขาวเอ่อคิ้ว
ผิวขาว
เป็นรูปคันศรอะไรแบบนี้ฮะแล้วปากเป็นสีแดง
แสดงว่ามีมาตั้งแต่สมัย
ครับ เอ่อจริงๆแล้วมีมีมา
เดิมๆอยู่แล้ว ครับ
นานแล้วครับแต่ว่าอุดมคติหน้าขาวคือใช้กับตัวตัวแสดงที่เป็นเป็นเป็นนางละเป็นเป็นเป็น
การแสดงนางรำอะไร
เป็น
เป็น
เงี้ย
นางรำล่ะ
นางรำ
คนเราถ้าหน้าขาวคิ้วดำแก้มระเลือแดงปากแดง
ครับ
สวยนะคะเนี่ยแล้วยิ่งไปโดนไฟด้วยอะไรด้วยแล้วถูกหุ้มด้วยวงดนตรีปี่พาทย์ถูกหุ้มด้วยเครื่องทรงอ่ะ
อืม ครับ
มันก็จะเหมือนกับนางเทพนิยาย
ครับ
นางฟ้าอะไรก็สวย
มันก็อยู่ที่พื้นฐานสีครับก็สีผิวขาวสีแดงของปากแล้วก็สีดำของคิ้วกับขอบตา
อืม แม่อาจารย์พูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพวันนี้เห็นบอกว่ามีตัวอย่างแล้วก็มีคุณครูที่จะมาสาธิตคุณเท่งเชิญเลยนะครับวันนี้
เท่านั้นครับ ครับ ครับ
อ้าวขอเชิญคุณมัมและนางแบบแต่งหน้านะฮะเชิญเลยครับ
ครับมามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมัมนะครับซึ่งเป็นช่างนะฮะอ้าวเดี๋ยวเชิญฮะ
ครับนี่
มาเลยฮะ
นี่น้องน้องที่
คุณมัมน้องน้องน้องอะไรฮะอะไรฮะ
อายค่ะ
อ๋อชื่อน้องอาย
ชื่อน้องอาย
น้องเขามีคิ้วนะไม่ได้โกนนะฮะแต่อันนี้เขาเขา
ครับผม
ลบครับ
ลบลบลบคิ้วมาแล้วนะครับอ้าวขอเชิญ
อ่า อาเชิญน้อง
นางแบบนี้นะครับผม
อ่าน้องอายประจำที่
คุณมัมนี่เป็นเป็น
เป็นช่าง
เป็นช่างแต่งหน้านะฮะ
เป็นช่างแต่งหน้า
แต่งหน้าเลยนะครับผม
โขนเนี่ยครับ
อาจารย์ครับเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นก่อนที่จะเริ่มแต่งเนี่ย
จริงๆแล้วคือพื้นฐานจะเหมือนเหมือนกันครับแต่ว่าที่เราจะทำนี่คือแต่งหน้าตัวนางของโขนพระราชทาน
ตัวนาง
ครับ
ก็คือจะจะเป็นโครงที่บอกว่าหน้าขาวคิ้วดำปากแดงเหมือนเหมือนกันแต่ว่าเราจะมีรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มมันเริ่มจากเส้นขอบตาก่อน
ครับ
ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนฮะ
ที่ที่เห็นนะฮะก็จะ ลงลงสีแดงไป
ครับเราเราใช้สีแดงมาช่วยเพื่อทำให้ดูนุ่มขึ้นเมื่อเมื่อเมื่อเจอแสง
อ๋อเหรอ
ครับผมนี่คนที่จะเป็นนางรำโดยพื้นฐานของรูปใบหน้าก็ต้องถูกคัดเลือกมาให้เหมาะสมไหมฮะ
ครับ ความจริงถูกคัดเลือกตั้งแต่แรกแล้วฮะ
อืมนะครับอ้าววันนี้คุณผู้ชมก็จะได้ความรู้นะครับเรื่องราวของอ่าหนึ่งก็คือศิลปะอีกแขนงหนึ่งก็คือการแต่งหน้า
ครับ
ซึ่งจะค่อนข้างแตกต่างจากที่เราเห็นใน
เอ่อ
ละครโทรทัศน์
ทั่วๆไปครับ
นะครับหรือภาพยนตร์นะฮะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาด้วยนะฮะเราเห็นสวยๆงามๆมาในเครื่องทรงที่ต้องบอกว่างดงามมากนี่คือเบื้องหลังหรือเราเรียกว่าศิลปะบนใบหน้าซึ่งผมว่าหาชมได้ยากนะฮะวันนี้เป็นความรู้แล้วก็นำมามอบให้กับคุณผู้ชมแฟนๆรายการคุณพระช่วยโดยเฉพาะนะครับอาจารย์ถามเป็นความรู้นิดนึง
ครับ ครับ
ทั้งตัวนางกับตัวพระเนี่ยโดยโดยการแต่งหน้าก็ต้องเน้น
แต่งแต่งคล้ายกันครับ
เน้นขาวมันคล้ายกันไหมครับ
คล้ายคล้ายกันคือเอ่อถ้าถ้าเป็นตัวพระเราจะต่างที่เอ่อเส้นโครงคิ้วคิ้วคิ้วพระจะอาจจะใหญ่กว่าแล้วก็ดูดูแล้วคือได้ความสง่าแต่ว่าพอเป็นตัวนางเราจะได้ อะไรที่ดูอ่อนหวานแล้วก็อ่อนช้อย
อ่อนช้อยเหรอฮะ อืม
คิ้วของของตัวละครก็จะเป็น
อ๋อครับ
อย่างนี้นะโกงโกงงอนงอนท้าย
คิ้วเป็นคันศรนะครับ
คันสอน
อ๋อเหมือนเหมือนผม บทชมนางในวรรณคดีก็จะมีการชมแบบนี้มีการเปรียบไว้อย่างไรนะฮะ
เอาล่ะสิครับเกล็ดความรู้ของภูมิปัญญาการแต่งหน้านางจากครูขวดยังไม่จบรับชมต่อช่วงหน้าครับ คุณพระโชว์วันนี้เรามารอชมกันครับว่าการแต่งหน้านางแบบโขนพระราชทานโดยฝีมือพี่หม่ำหรือคุณพงษ์รัตน์กิจบำรุงเมื่อแต่งเสร็จสมบูรณ์แล้วจะสวยงามขนาดไหนไปรอชมกันต่อได้เลยครับ ความงามของนางในวรรณคดีไทยได้ถูกถ่ายทอดผ่านบทชมนางในเรื่องต่างๆและวันนี้เราได้นำบทชมนางสีดาจากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ที่ได้เปรียบเปรยความงามของนางสีดาไว้ซึ่งจะให้คุณเท่งเป็นผู้บรรยายและครูขวดเป็นผู้อธิบายความหมายให้เราได้ฟังกันครับ
บทชมนางในวรรณคดีก็จะมีการชมแบบนี้มีการเปรียบไว้อย่างไรนะฮะ
พิศพักพองพักดังจันทร์อันนี้ความหมายคืออะไรอาจารย์
พิษ พิษพักก็คือ
ก็ ก็ดูหน้างามเหมือนเหมือนพระจันทร์
นวลพอง
ครับผมก็คือใบหน้านะฮะ
ครับ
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 พิษขนงโกงงอนดังคันสิน
ครับ
ก็คิ้วคิ้วโก่งเหมือนคันศรเนี่ยครับอันนี้อันนี้ตรงๆเลยครับครับ
อืม
ครับ
แบบนี้
พิษเนตรดังเนตรมะลึคิน
ครับดวงดวงดวงตาเหมือนเนื้อทรายหรือเหมือนเหมือนตากวาง
อาจารย์ อ๋
อ๋
นึกออกไหมครับก็
อ
อ
ตาหวานตาสวยตาโตครับตาโต
ตาถ้าตากวางจะหวานตาโตขนตาจะงอน
อื
ครับขนตายาว
ม ต่อไปคุณเท่ง
ต่อไป พิษโอดดังหนึ่งจะแย้มสวน
อ๋อก็จริงๆคือเหมือนกับยิ้มน้อยๆอะครับดูมีความสุข
คือยิ้มเล็กๆดูมีเสน่ห์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
โอ้อาต่อไป
ครับ
พิษนวลดังสีมณีฉาย
ก็ผิว
ผิว
ผิว
ทั้งหมดนะครับเปล่งปลั่งก็จะเป็นคือผิวผ่อง
นวลนะฮะ
ผิวผ่องเหมือน
ผิวผิวละออ
ผิวสีมณีฉายไง
ฮะแบบนี้ครับ
อ๋อ
ผิวเหลืองเผืองผิวเหลือง
เหมือนฟักทอง
ผ่องดังทองมาทาอะไรอย่างนั้น
อ
ครับอารมณ์
๋อ
เอ
แบบนั้นแหละ
อ
ทีนี้ไม่เราเราก็เอาเอาตรงนี้ฮะเอาความงามตามอุดมคติแล้วก็ความงามของนางในวรรณคดีทั้งหลายเนี่ยที่เขาเปรียบเทียบไว้พยายามเอามาจำลองให้อยู่บนหน้าแบบหลักๆก็คือเรียกว่าหน้าพระหน้านางจะแต่งเป็นแบบนี้เราอิงมาจากภาพจิตรกรรมไทย
ครับ ครับ นี่เรามอง
ผสมผสานกันบนใบหน้านะครับ
ครับ
ครับ
เรามองมาที่หน้านางแบบตอนนี้เรา เริ่มเห็นดวงตาสวยตาสองชั้น
ครับ
ดูลักษณะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเป็นเป็นพู่กันอันนี้เป็นพู่กันซึ่งซึ่งใช้กับเหมือนในงานศิลปะไหมฮะ
ผู้การวาดรูปครับ ทีนี้ตอนนี้อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ของในยุคนี้เลยฮะเราใช้เครื่องสำอางปกติมาแต่ง
ครับ อืมถ้าสมัยก่อนขาวๆใช้อะไรทาครับอาจารย์
ครับ เอ่อถ้าสมัยก่อนต้องการขาวนี่ก็คือแป้งจีน
แป้งจีนเลย
ฮะ
จะขาวเลยใช่ไหมฮะ
ขาวเลย
ขาวขาวแบบขาวจั๊ว
ที่เป็น
ขาว
เลย
หลอดๆเป็นหลอดๆป่ะฮะอาจารย์
ขาวขาว ขาวเลยสีปากก็จะใช้เอ่อชาด แล้วก็ถ้าเป็นสีดำก็ส่วนมากเราจะใช้เขาจะใช้เขม่าพวกนั้นก็คือตอนนี้เรามีของของที่ใช้ง่ายขึ้นไง
เออ
ครับผมแสดงว่ายุคนี้เเขาเอื้อมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์อุปกรณ์ต่างๆ
แบบ สมัยนู้น ครับ ก็อุปกรณ์ต่างๆนี่มีมีครบทุกอย่างนะครับที่ที่จะทำให้แต่งหน้าได้ง่ายแต่ว่าจะแต่งสวยไม่สวยอยู่ที่ช่างแล้วครับตะกี้คุยกันเรื่องแต่งหน้าขาวแล้วใช้ฝุ่นจีนนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือการที่ฝุ่นจีนจะอยู่บนหน้าได้เนี่ยจะมีรองก่อน รองด้วยน้ำมันตานีคือเป็นน้ำมันที่ใช้สำหรับใช้แต่งผมก็ได้แล้วก็ใช้เป็นเป็นตัวที่บอกว่าใช้ยึดสีแป้งฝุ่นก็คือเป็นตัวรองพื้น
ทำ
อ๋อมีขาย
มัน
สมัยก่อน
มันสกัด
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเออมันเป็นทำจากขี้ผึ้งน้ำมันละหุง
อ่า
เนี่ยฮะแล้วก็ใช้วิธีกวนเขาเรียกหุง
หุงให้เข้ากันแค่นั้นเอง
เพื่อเพื่อเอามายึดกับมาใช้คู่กับแป้งจีน
แต่ทุกวันนี้
แป้งฝุ่นจิตสมัย
ไม่ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้แล้ว
นี้ไม่มีแล้ว
หนึ่งหน้าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ถ้าเราแต่งกันโดยทั่วไป
ถ้าถ้าโดยปกติถ้าช่างชำนาญแล้วก็ประมาณอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงฮะหรือ
โดยมืออาชีพนะฮะ
ถ้าชำนาญมากๆอย่าง อย่างอย่างพี่มัมนี่ก็ครึ่งชั่วโมงก็
พี่มัม
เสร็จเพราะว่าเราทำโครงมาตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้แสดงว่า เริ่มส่วนสำคัญก็คือดวงตากับคิ้วก่อนปกติสีที่ใช้สำหรับการแต่งหน้านี่ผมเห็นตอนนี้มีสองสีคือมีสีแดงกับสีดำ
ครับส่วนมากเราก็ใช้อยู่เท่านี้ฮะแดงดำแล้วก็สีขาวก็คือขาวขาวผิว
หรือว่าเป็นสี อ๋อเป็นสีหลักๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ สีหลักแล้วก็สีรองๆก็คือสีที่ใช้สร้างเงาให้ให้หน้าสวยขึ้น
นี่อะไรเนอร์สีดำ
นะฮะ
อันนี้
นี่ปกติก็คือไม่ได้ไม่ได้ติดขนขนตาเหรอ
ทา
ไม่ตอนนี้เราเอาขนตาออกครับเพราะพอใส่ขนตาแล้วจะเหมือนเอ่อเหมือนตุ๊กตามากกว่า
อาจารย์ อ๋อ
ครับแล้วก็ดูเป็นแฟชั่นไปหน่อยเราอยากให้ดูเป็นเป็นไทย
เป็นไทยอ๋อ
ไทยๆเลย
ครับเป็นไทยซึ่งเลย
ใช่ใช่โอ้อาจารย์พูดดีมาก
เลยเลยลดความเป็นอะไรที่มันดูเป็นไม่ใช่ไทยลงไปก็
ใช้อุปกรณ์ต่างๆมาเสริมแทนในการแต่ง
ครับครับ
อย่างที่บอกครับอาจารย์ได้บอกเราไปดังเบื้องต้นแล้วว่าสีที่ใช้ก็คือสีปกติทั่วไป
สีเครื่องสำอาง
อ่ะแต่ว่าก็อยู่ที่ฝีมือของคนแต่งแล้วก็ศิลปะ
ปัจจุบันเลยครับ ครับ อยู่ที่การ
ไทยๆนี่นะครับ
อยู่ที่การฝึกฝนครับ
ซึ่งทำให้สวยงามขึ้นมานะฮะ
ที่ต่อไปนี้ก็ เริ่มทาปากนะฮะไอ้สังเกตดูนะฮะ มีลงสี
ครับให้กำอยู่ข้างในครับ แล้วก็จางข้างนอก
อ๋อ ข้างในริมฝีปากทั้งสองข้างจะดูแบบอะไรกำกำ
เหมือน ครับ
กลำกลำ
ครับ
กำกำแต่ข้าง
กำครับ
อืม
ข้างข้างข้างบนหรือข้างล่างก็จะดูแบบเปล่งขึ้นมา
ครับ
อืม
อนาคตอาจารย์ถ้ามุมมุมมุมมองของอาจารย์คิดว่าการแต่งหน้านี่จะมีจะมีโอกาสเปลี่ยน หรือมีการปรับขึ้นไปอีกไหมฮะอาจารย์
อ๋อคิดว่าจริงๆแล้ว
กับยุคสมัยที่เกิดขึ้น
เอ่อเรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆคิดว่าการแต่งหน้า เอ่อสามารถปรับเปลี่ยนได้ฮะแต่ว่ายังไงอยากให้
คงเช่นก็ก็เป็น
มันมันจะต้องดูให้ยังยังจะต้องรักษาความเป็นดูและเป็นไทยให้ได้แต่ว่า
อ่านี่สำคัญมากนะครับ
จะปรับเปลี่ยนอย่างไรเราว่าไม่ไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
นะฮะ
เปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่แต่เรื่องราวของความเป็นไทยเอกลักษณ์นี่ได้เห็นว่านี่แหละคือไทยพัฒนาต่อไปได้อีก
ต่อต่อไปได้อีกฮะ
เหมือนต่อยอดที่เราได้ได้วิเคราะห์มาผ่านเวลาสิบสามปีนะฮะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องอายเนี่ยหันหน้าไปทางกล้องก่อนนะฮะเราจะได้ดูว่าเมื่อกี้ก่อน แต่งนี่คือภาพหลังแต่งนะครับอ่าเดี๋ยวกล้องกล้องมองนะฮะอันนี้คือภาพที่แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับแม่คุณเท่งวันนี้ครับต้องบอกว่าได้ความรู้อย่างมากกับเรื่องราวความเป็นมาเรื่องราวของการแต่งหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์มนตรีวัดละเอียดครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับทั้งสองท่านนะครับครูมามแล้วก็น้องอายครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าจะบวชหน้ามารออยู่ครับสามนะสักครู่ครับคุณพระช่วย
ช่วงอาเซียนมินิทสนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงอาเซียน Minute ครับตอนนี้ฟุกก็อยู่กับพี่ติ๊กแล้วครับสวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับฟุกก็มีคำมาเสนอพี่ติ๊กนะครับผมคำว่าอาเซียน Common Visa ครับมันคืออะไรล่ะครับพี่ติ๊ก
อาเซียน Common Visa เนี่ยนะคะเป็นแนวความคิดที่ประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศเนี่ยมาคิดด้วยกันว่าเออถ้าเกิดว่าเรามีอาเซียน
ครับ
Common Visa ก็คือว่าชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในภูมิภาคของเราสิบประเทศเนี่ยขอวีซ่าแค่ครั้งเดียวเที่ยวได้สิบประเทศเลยนะคะ
อ๋อครับ
อันนี้เป็นเป็นแนวความคิดอยู่นะคะประเทศสมาชิกกำลังศึกษาถึงข้อดีข้อเสียอยู่มีการเริ่มต้นแล้วเนี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชาเหมือนเป็นคล้ายๆกับว่าโครงการนำร่องนะคะว่าตอนนี้เนี่ยชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามา เที่ยวเมืองไทยกับกัมพูชาเนี่ยสามารถขอวีซ่าแค่ที่สถานทูตไทยหรือสถานทูตกัมพูชาได้ที่เดียวเที่ยวได้สองประเทศนะคะอันนี้ถือเป็นโครงการนำร่องในอนาคตเนี่ยเราก็คาดหวังว่า
อ๋อ
ชาวต่างชาติขอวีซ่าครั้งเดียวเที่ยวได้สิบประเทศค่ะ
อืมนี้ถ้าฟุกอยากไปเที่ยวในประเทศอาเซียนเนี่ยก็ถือว่าไปได้เลยใช่หรือเปล่าครับ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงอันนี้จะเป็นของการเดินทางของคนไทยไปเที่ยวในประเทศอาเซียนนะคะปัจจุบันคนไทยที่ถือพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตธรรมดาเนี่ยสามารถไปเที่ยวในประเทศอาเซียนได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า
อืม
ได้เกือบทุกประเทศแล้วยกเว้นประเทศเดียวคือเมียนมาที่ยังคงต้องขอวีซ่าอยู่แต่ว่าในอีกแปดประเทศที่เหลือนะคะไม่ต้องขอวีซ่าแล้วค่ะ
มีถ้าในอนาคตเนี่ยเมื่อมีอาเซียน Common Visa แล้วเนี่ยชาวต่างชาติก็บินมาไทยได้เลยเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถไปเที่ยวประเทศอื่นๆในอาเซียนได้ด้วยค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้นะครับกับช่วงอาเซียน
ค่ะ
Minute ครับยังไงวันนี้สวัสดีครับ
ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ
ครับ
ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต วันนี้จะมาฉ่อยเกี่ยวเรื่องอาเซียน
ถูกต้องพี่เท่ง
เอาจำอวดม่านเชิญครับ
เออเออเอยคศสองพันสิบสี่วันนี้รีบประชุมกันไวๆเฮ้ยทางการนะเขาบอกมาว่าสิ้นปีหน้าเข้าสู่ยุคใหม่เป็นยุคสมัยของอาเซียนอ่าอาเซียนเนี่ยคืออะไร
อาเซียนคือน้องพ่อ
แล้วถ้าพี่ของพ่อ
ก็ลุงเซียนไง
อ๋อ
ตรงตัวตรงตัว
สรุปอาเซียนก็คือญาติเรา
ใช่
อ้าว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 เลิกประชุมกันได้
โอ้ย เอ้ยหยุดเล่นมุกเคลิ้มกันเสียทีแล้วก็ร้องดีๆอาเซียนคืออะไร
ปีหน้าห้าแปดอาเซียนจะมาอาเซียนที่ว่าญาติพ่อก็ไม่ใช่เป็นประชาคมสิบประเทศเอเชียอยู่แถวแถวเนี้ยแถวตะวันออกเฉียงใต้
โอ้มีประเทศอะไรบ้าง
มีโอ้โหมีเยอะแยะมีบรูไนมีฟิลิปปินส์อินโด มีสิงคโปร์มีพม่ามีมาเลเซียกัมพูชาเวียดนามลาวไทยโอ้
สิบประเทศ
เยอะเลย
เยอะเยอะ
เขาร่วมตัวกันขึ้นมาจะช่วยพัฒนาสาขามากหลายสิบประเทศอาเซียนของเรานี้มีของดีๆก็ต้องมากมาย
อาเซียนจะมาภาษาต้องดีร้องถ้อยวันนี้ธรรมดาก็ไม่ได้ โยงนงร้องไทยพวงร้องเป็นอังกฤษ
I speak English โยกนง speak Thai
พี่น้องมุสลิมมีมากโขอยู่มาเลเซียอินโดแล้วก็บรูไน
แปลแปล
อ่ะ
There are Muslim country
เออ
คือสามประเทศเมื่อกี้แหละที่กล่าวไว้
ว้า มีแหล่งน้ำมันดิบชั้นดี
เอาดิเอาดิ
There are many oil ใสๆ
เฮ้ย
แปลได้ทุกคำเอาดิ
เพื่อนผม
น้ำมันหมูน้ำมันก๊าซน้ำมันเตาน้ำมันเกียร์น้ำมันมะพร้าวน้ำมันพลาย
โอ้ยไอ้ที่พูดถึงเมื่อกี้มันหมายถึงน้ำมันโซล่ารู้จักไหม
ดีเซล
เออดีเซลอะ
เออ
เออเป็นน้ำมันดีเซลน้ำมันเติมเครื่องยนต์
น้ำมันเติมรถ
น้ำมันเบนซินอะไรพวกเนี้ย
เออมันต้องงั้นดิเอ
โอเคโอเคโอเค
เออ
อเมียนมามีเพื่อนบ้านอินเดียจีนทั้งสองแผ่นดินและเป็นตลาดใหญ่
เข้าใจ เมียนมา has friend อินเดีย China เบียบังอามาเป็นคู่ค้าคู่ค้า
ว้าว ทรัพยากรธรรมชาติตรงเมียนมามีทั้งสัตว์ป่าน้ำมันป่าไม้
There are tiger rabbit monkey lion ชะนี crocodile
โอ้โห
hippo ยีราฟไฮยีนา
เออ เออ
กระจอกเทศ zebra มาลาย
ว้ายไม่ใช่
ฮะไม่ใช่เหรอ
ไอ้ที่แกร้องมามันอยู่แอฟริกาโน่นมันไม่ได้อยู่ที่เมียนมา
เวียดนามประเทศนี้ไม่เบามีแหล่งปลูกข้าวละขนาดใหญ่มีชายฝั่งทะเล สามพันกิโลส่งออกใหญ่โต อาหารทะเลส่งไป
แปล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 ภาษาอังกฤษ
There are many fish in the sea octopus ก็ดีล็อบสเตอร์ก็ได้
เอาอีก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 
หอยเชลล์หอยเม่นหอยแมลงภู่
เออเอาอีก
ปลาบึกปลาบูปลาสวาย
ว้ายที่แกแปลมามันเป็นสัตว์น้ำจืดทั้งหมดเลยพวง
โหมันงงว่ะ
แหล่งอารยธรรมของกัมพูชาสืบทอดตกมาหลายยุคสมัย
เออ
แหล่งท่องเที่ยวมีมนต์ขลังดึงดูดทั้งฝรั่งทั้งแขกจีนไทย
There are temple ที่น่าไปชม นครวัดนครธมตะพรม บรรทาย
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
I love going to อรัญญประเทศข้ามไปปอยเปตอยู่ไม่ไกล
เยี่ยม เออปอยเป็ดโอ้ย อันนั้นมันไม่ใช่แล้วอันไม่ใช่วัดปอยเป็ดอะ
ไม่ใช่เอาปอยเป็ดนี่เป็นสถานที่
ใช่
เออที่เขาไปเที่ยวกันนะฟิลิปปินส์วัฒนธรรมก็น่าชมและมีฝรั่งผสมอย่างมีสไตล์มีเกาะแก่งกว่าเจ็ดพัน เรียงรายกันมหาสมุทรใหญ่
อ่ะแปลแปลแปลเป็นภาษา
เออ
There are island ลูซอนเซบูเกาะแมวเกาะหนูเกาะตาเกาะยาย
อังกฤษ เออ เออเอาอีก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 
แล้วเกาะช้างเกาะล้านเกาะเต่าเกาะเสม็ดเกาะยาวใหญ่
โอ้ ย เนี่ยไอ้ที่แกร้องมาทั้งหมดมันเป็นเกาะของไทย
เออ
เออมันไม่เกี่ยวกับที่โย่งร้องเลยพวงเอ้ย เล็กพริกขี้หนูต้องสิงคโปร์ประเทศไม่ใหญ่โตแต่พัฒนาไกล ประชากรเก่งมีความรู้คนไทยควรดูเป็นตัวอย่างไว้ ถ้าเป็นตัวอย่างไว้
สิงคโปร์ people เขาเก่งกาจ
เยี่ยม
ก็ผมไม่ฉลาดร้องต่อไม่ได้
เอา
แหล่งพลังงานต้องนึกถึงลาวมีแม่น้ำภูเขาแล้วทั้งน้อยใหญ่กระแสน้ำสร้างไฟฟ้าผลิตออกมาขายอาเซียนได้
อืม
แต่อา water บุ๋งบุ๋งบุ๋งอะบุ๋งบุ๋งบุ๋ง
เฮ้ยแปลว่าอะไร
แปลว่าลาวมีน้ำ
อ้าวอยากจะทำแล้วก็ทำไปอาเซียนจะมาเราต้องเตรียมตัวถ้ารู้มัวๆแบบนี้ไม่ได้
โอกาสทองกำลังมา สิ้นปีหน้านะคนไทยเอชาเอชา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 หน่อยแม่ ขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับจากกระทรวงการต่างประเทศ
อ่า
และขอบคุณโมเดิร์นไนทีวีที่ได้ร่วมเผยแพร่ข่าวสารสาระความรู้ด้วยคนไทยพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
เราต้องทำตัวให้พร้อมเราต้องรู้ให้พร้อมรับสิ่งที่จะมาถึงเรา
อ่า ครับ อ้าวก็ฝากไว้นะครับเรื่องราวของประชาคมอาเซียนรู้ไว้ไม่เสียหายครับเป็นประโยชน์ด้วย
แน่นอนนะครับวันนี้นะครับคุณพระช่วยหมดเวลาแล้วครับ
ให้ดีกว่าครับ
วันนี้คุณพระช่วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ